บริษัท อสมทจำกัดมหาชน ขอเชิญชวนนักวิ่ง และผู้ที่มีใจรักธรรมชาติ ร่วมกิจกรรม MCOT Run สงขลา สองพันยี่สิบสาม ในธีม Low Carbon Run Challenge สนุกสดใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา สงขลาเมืองกีฬา กับเส้นทางวิ่งที่คุณจะได้ชมเกาะหนูดูเกาะแมว ถ่ายรูปกับนางเงือกเซเลบคนดังของสงขลา ผ่านหาดสมิลา หาดชลาทัศน์ หาดเก้าเส้ง ทะเลสาบสงขลา จุดสตาร์ทและจุด finish ในสนามติณสูลานนท์และเสื้อวิ่งที่สวยมากจากแบรนด์วอริกเก็บไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัว ให้คุณได้เลือกระยะทางวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สิบจุดห้า กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตร กับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก โล่รางวัล แบ่งตามช่วงอายุของนักวิ่ง และทุกคนที่เข้าสู่เส้นชัยจะได้รับเหรียญรางวัลสวยๆ M C O T สนามสงขลาเป็นตัว O นะครับ รีบสมัครด่วน add ไลน์มาที่ at m c o t run หรือทักแชทมาที่เพจ Facebook M C O T Run สงขลา สองพันยี่สิบสาม เจอกัน สาม ธันวาคมนี้ confirm ร้อยแน่นอน
ร้อยแน่นอน